สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีกีฬาดัง กับบทวิเคราะห์พิเศษประจำศึกวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก 2025 คืนที่ผ่านมามีเรื่องให้ต้องจับตาอย่างมาก เพราะทีมชาติไทยชุด U19 พลาดท่าแพ้ให้กับอียิปต์ 2-3 เซต ในเกมที่บีบหัวใจจนถึงแต้มสุดท้าย ขณะที่อีกหนึ่งคู่สำคัญ เยอรมนีโชว์ฟอร์มดุดัน ไล่ต้อนเม็กซิโกไปแบบไม่ไว้หน้าทำให้เกมนัดต่อไป ไทยต้องเจอกับอินทรีเหล็กแห่งยุโรปที่กำลังฟอร์มแรงแบบสุดๆ แล้วเราจะต้านไหวไหม จุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละทีมคืออะไร ไทยมีโอกาสชนะไหม หรือจะต้องลุ้นถึงเซต 5 อีกครั้ง ไปค่ะ เราจะพาเจาะลึกทีละประเด็นแบบไม่มีกั๊ก
เริ่มที่ภาพรวมเกมของไทย vs อียิปต์ นี่คือเกมที่แฟนชาวไทย ใจหายใจคว่ำเพราะสาวน้อยไทยของเราสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมในหลายช่วง โดยเฉพาะการบุกของณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์เบอร์ 7 ที่ทำไปถึง 16 แต้ม กับศศิธรเจตะ เบอร์ 10 ที่ทำเพิ่มอีก 13 คะแนน เกมบุกของไทยไม่แพ้ใครเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะทั้งสองทีมทำแต้มจากการบุกเท่ากันที่ 51 แต้ม แต่ที่ไทยเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ก็คือเกมบล็อก อียิปต์บล็อกไปถึง 20 ครั้ง ขณะที่ไทยได้แค่ 6 เท่านั้น นี่เป็นจุดที่ไทยเสียเปรียบสุดๆ เพราะการบล็อกไม่เพียงแต่กันแต้ม แต่มันคือจุดเปลี่ยนเกม ถ้าเราบล็อกไม่ได้ ก็ทำให้การตั้งรับยากขึ้น การเล่นสวนก็ช้าลง และสุดท้าย แต้มก็หลุดไปง่ายๆ
เซตที่ 3 กับเซตที่ 5 คือจุดเปราะบาง ต้องบอกตรงๆค่ะว่าไทยมีปัญหาเรื่องความแน่นอนในช่วงเซตตัดสิน เซต 3 แพ้ไปแบบแทบไม่มีโต้กลับ เซต 5 ก็โดนบีบจนพลาดในช่วงท้ายแม้จะพยายามไล่แล้วก็ตาม แปลว่าเรื่องของความนิ่งในสถานการณ์กดดัน และการบริหารเกมเมื่อคู่แข่งเริ่มจับทางได้ คือโจทย์ที่ต้องเร่งแก้ด่วน มาดูฝั่งเยอรมนี ชนะเม็กซิโก ฟอร์มของเยอรมนีในนัดนี้ พูดสั้นๆ ง่ายๆว่าครบเครื่อง บุกได้ถึง 47 แต้ม มากกว่าทั้งไทยและอียิปต์ บล็อกดีมาก 16 แต้ม เสิร์ฟเอซถึง 7 แต้ม และที่สำคัญข้อผิดพลาดน้อย เมื่อรวมทั้งหมดเยอรมนีได้แต้มรวมถึง 98 คะแนน จากการบุก เสิร์ฟ บล็อก และข้อผิดพลาดของคู่แข่ง แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือการกระจายตัวผู้ทำแต้ม นักกีฬาของเยอรมนีอย่างทาบาคัส และสลาคานิน ยิงแต้มรวมกันถึง 34 คะแนน ยังไม่นับว่าเกมรับของเขาก็เหนียวแน่นเช่นกัน ทั้งการรับเสิร์ฟหรือ reception และการขุดบอลหรือ dig ก็ทำได้ดีโดยเฉพาะช่วงท้ายเซตที่เม็กซิโกพยายามไล่กดดัน ไทย จุดแข็ง ทีมไทยโดดเด่นเรื่องความเร็วและความแม่นยำ โดยเฉพาะการต่อบอลที่ไหลลื่นจากเซตเตอร์ไปยังหัวเสา และบอลเร็วกลางสนาม เด็กไทยมีทักษะการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่ว เล่นบอลเร็วและลูกไหลได้ดี จุดเด่นอีกอย่างคือเกมรับแน่น โดยเฉพาะการขุดบอลหรือ dig และการรับเสิร์ฟหรือ reception ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ แม้จะถูกคู่แข่งตบเต็มแรงก็ตาม เยอรมนี จุดแข็ง ฝั่งเยอรมนีมีจุดแข็งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นคือ ความหนักและพลังบล็อก ลูกเสิร์ฟของพวกเขาทำให้แผงรับของคู่แข่งต้องปั่นป่วนตลอด ขณะเดียวกันเกมบล็อกถือว่าเป็นอาวุธเด็ด เพราะสามารถขึ้นบล็อกแบบสองคนพร้อมกันได้แม่นยำทั้งกลางและริมเส้น จนบางครั้งคู่แข่งไม่มีช่องให้รุกเลย ไทย จุดอ่อน แม้จะมีจังหวะสวยๆ ในการทำแต้ม แต่ทีมไทยมักขาดความต่อเนื่องเวลาโดนกดดัน โดยเฉพาะในเซตที่ 3 และ 5 อย่างเกมกับอียิปต์เห็นชัดว่าความนิ่งและสภาพจิตใจยังไม่นิ่งพอ การตัดสินใจจังหวะสุดท้ายมักผิดพลาด เช่น เสิร์ฟเสียเอง ตีออก หรือบล็อกไม่สัมผัสบอลจนเสียแต้มฟรีหลายลูก และที่น่ากังวลที่สุดคือเกมบล็อก ที่ยังไม่สามารถหยุดคู่แข่งได้เลยในระดับ World Class เยอรมนี จุดอ่อน แม้จะดูแข็งแกร่งรอบด้าน แต่เยอรมนีก็ยังมีจุดเปราะบาง เช่น การตั้งบอลเร็วหรือรับบอลจากลูกขุดแล้วเปลี่ยนเป็นรุกกลับ ยังไม่ว่องไวเท่าทีมเอเชีย พูดง่ายๆ คือ ถ้าเกมเร็วของคู่แข่งมาแบบลื่นไหล เยอรมนีอาจรับมือไม่ทัน นอกจากนี้หากถูกบีบให้เล่นบอลนอกแผน หรือถูกเสิร์ฟใส่ลิเบโรจนเสียรูปแบบเกม ก็มีโอกาสผิดพลาดบ่อยเหมือนกัน ช็อตต่อช็อต ถ้าไทยชนเยอรมนี หากไทยสามารถรับเสิร์ฟแรกได้ดี และเล่นบอลเร็วเข้าสูตร ไทยจะสร้างโอกาสในการปั่นป่วนแนวบล็อกของเยอรมนีได้มากขึ้น เพราะฝั่งยุโรปมักไม่ถนัดกับระบบรุกเร็วแบบเอเชีย แต่ถ้าไทยเสียบอลแรก หรือรับเสิร์ฟไม่ได้ แล้วต้องส่งบอลสูงไปให้หัวเสาแบกเอง แนวบล็อกของเยอรมนีจะปิดทันและยากที่จะผ่าน ถ้าเกมยื้อกันยาว ไทยมีโอกาสแต่ต้องลดข้อผิดพลาดของตนเองให้มากที่สุด เพราะเยอรมนีคือทีมที่พลาดน้อยและเด็ดขาด เกมนี้จะเป็นการวัดพลังปะทะกับความเร็ว ใครคุมเกมตัวเองได้ดีกว่า คนนั้นชนะ วิเคราะห์ก่อนเกม ไทย vs เยอรมนี เยอรมนีได้เปรียบด้านพละกำลัง โดยเฉพาะเกมบล็อกที่เป็นระบบ และอ่านเกมได้เร็วกว่าไทย เกมรุกไทยมีโอกาสเจาะได้ ถ้าเน้นสปีดบอลและขยับบุกจากตำแหน่งหลังบ่อยขึ้น ไทยต้องเพิ่มประสิทธิภาพในเกมบล็อก เพราะเกมก่อนหน้านี้โดนบล็อก 20 แต้มจากอียิปต์ อาจทำให้เจอปัญหาเดิมซ้ำกับเยอรมนี ถ้าไทยรับเสิร์ฟได้ดี และเซตบอลไหลลื่น มีโอกาสเบียดได้ถึงเซต 4 หรือ 5 คาดการณ์ผลการแข่งขัน ถ้าดูตามสถิติและฟอร์มล่าสุด ต้องยอมรับว่าเยอรมนีดูเหนือกว่าเล็กน้อย ด้วยเกมบล็อกที่แน่น และการจบแต้มที่เฉียบขาด แต่หากไทยสามารถเล่นให้เร็ว และใช้ลูกหลอกเซตเตอร์เข้าทำก็มีลุ้นสร้างเซอร์ไพรส์ได้ คาดการณ์ถ้าเกมบล็อกไทยยังไม่ดีขึ้น เยอรมนีมีสิทธิ์ชนะ 3-1 แต่ถ้าไทยปรับแผนได้เร็ว บี้หลังและบอลเร็วเข้าเป้า อาจยื้อได้ถึง 3-2 หรือพลิกชนะ การเจอกันระหว่างสาวไทยและอินทรีเหล็กเยอรมันครั้งนี้ อาจเป็นแมตช์ชี้ชะตาของทีมชาติไทย ว่าจะยังมีลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือไม่ คุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าแมตช์นี้ไทยจะล้มยักษ์จากยุโรปได้ไหม หรือจะต้องแก้มือในนัดถัดไป อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป และกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกบทวิเคราะห์วอลเลย์บอลแบบจัดเต็ม